ชัดเจนแล้วความสัมพันธ์เบสตงตง กฤษกรไม่ต้องเดาแล้วหลังลือเลิก ปล่อยให้คาใจล่าสุดชัดเจนแล้วสำหรับความสัมพันธ์ของเบส รักษ์วนีย์ ตงตง กฤษกรไม่ต้องเดาแล้วหลังลือเลิกกัน ขึ้นแท่นนางเอกเต็มตัวเป็นครั้งแรกสำหรับเบส รักษ์วนีย์ คำสิงห์ลูกสาวสมรักคำสิงห์นั้นได้เข้าวงการบันเทิงมาอย่างเต็มตัวและได้รับเป็นนางเอกตั้งแต่เรื่องแรกเลยทีเดียว ซึ่งการเล่นละครเรื่องแรกของเธอนั้นก็ได้แฟนหนุ่มตงตง กฤษกรมาเป็นป๋าดันให้และเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านเบส รักษ์วนีย์คบหาดูใจอยู่กับตงตง กฤษกร แต่ก็ต้องบอกเลยว่าระยะหลังนั้นดูเหมือนว่าทางด้านตงตง กฤษกรเบส รักษ์วนีย์เจอกระแสข่าวลือว่าเลิกกันบ่อยมาก แม้ในช่วงเทศกาลสำคัญอย่างสงกรานต์ทั้งคู่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันต่างคนต่างกลับไปบ้านของตัวเอง ทางด้านเบส รักษ์วนีย์ได้กลับไปจังหวัดขอนแก่นกับครอบครัว และทางด้านตงตง กฤษกรก็ได้กลับไปบ้านที่จังหวัดมหาสารคาม ล่าสุดต้องบอกเลยว่าชัดเจนแล้วสำหรับสัมพันธ์เบสตงตงไม่ต้องเดาแล้ว หลังจากที่ทางด้านเบสแชร์สตอรี่จากเพื่อนที่ระบุว่าโสดมากเลย ทักมาจีบได้นะ แต่อย่างไรก็ต้องรอทั้งคู่ออกมาให้สัมภาษณ์อีกครั้ง